สวัสดีทุกคน แอดมีระบบสมาชิกแล้วนะ อย่าลืมไปสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามช่องแอดมาตลอดเลย ขอบคุณจริงๆครับ เผ่ามังกร เผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุด ในทวีปซามาเอล พวกเขาเชี่ยวชาญด้านเวทมนต์โบราณ ไม่ว่าพวกเขาจะมีจำนวนน้อย แต่ก็ทรงพลังและเป็นศัตรูตัวฉกาจที่สุดของมนุษยชาติในทวีปนี้ สาเหตุของสงครามถูกฝังอยู่ในฝุ่นแห่งประวัติศาสตร์มานานแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่แรก แต่การต่อสู้อันไม่มีที่สิ้นสุดระหว่างมนุษย์และมังกร ยังคงดำเนินต่อไปในทวีปนี้เป็นเวลาหลายร้อยปี การต่อสู้ที่ยาวนาน กินเวลามาหลายปี ทำให้ทั้งสองฝ่ายต่างสูญเสียบุคคลของเผ่าตนเองเป็นจำนวนมาก ในสงครามยืดเยื้อ ที่ไร้การเจรจา ไม่มีการประนีประนอม ไม่มีความเมตตา เป็นเวลาหลายร้อยปีที่ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตัดสินผู้ชนะได้ ทั้งมนุษย์และมังกร ยังคงเข่นฆ่ากันต่อไป ในปี หนึ่งเจ็ดสามสาม ลีออน คอสโมส นักรบมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดของมนุษยชาติ ได้รับคำสั่งให้ส่งกองกำลังไปโจมตีกลุ่มมังกรเงิน กองกำลังมุ่งมั่นที่จะสังหารศัตรูราชินีมังกรเงิน รอสไว แต่ ลีออน นักล่ามังกรที่แข็งแกร่งที่สุดถูกเพื่อนมนุษย์ทรยศหักหลัง จนเขากลายเป็นเชลยของเผ่ามังกร เดนเจียง มังกรเงิน ฟอบาท พวกเจ้าไปก่อน ฉันอยากคุยกับเขาตามลำพัง รับทราบครับ ราชินีมังกรเงิน โรสไว รู้สึกไงบ้างล่ะ นักล่ามังกรผู้ยิ่งใหญ่กลับมาเป็นเชลยกับเผ่ามังกรซะแล้ว ข้าจะสิ อืม น่าอยากให้ฉันทำให้นายตายไวๆเหรอ มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นอืม นายเป็นผู้ชายที่หล่อและเด็ดเดี่ยวซะด้วยสิ ถ้างั้น เออเออ เพิ่มรอยแผลเป็นสักเล็กน้อย จะได้ดูดีไร้ที่ติยังไงล่ะ เอออะ หยุดทำฉัน สมเพชตัวเองได้เหรอ อยากจะฆ่าหรือสับฉันก็เชิญ <laughs> คนแข็งแกร่งอย่างนายนะถ้าไม่โดนทรยศหักหลังคงไม่ต้องอยู่ในสภาพน่าสังเวชอย่างนี้แล้ว เข้ากลุ่มมังกรเงินกับฉันไหมล่ะ เผ่าพันธุ์ของแกเนี่ยมีค่าขนาดนั้นเลยเหรอ <coughs> เป็นนักโทษใกล้หยาบคายใส่ฉันอย่างนั้นเหรอ ลีออนคอสโมส นายคิดว่านายยังคงเป็นนักล่ามังกรที่แข็งแกร่งที่สุดของมนุษยชาติ ที่ได้รับการยกย่องจากผู้คนหลายพันคนอีกเหรอ นายยังคงใฝ่ฝันที่จะกวาดล้างเผ่ามังกร และทิ้งชื่อเสียงที่ดีไว้ให้คนรุ่นหลังอย่างนั้นเหรอ นี่เลิกฝันได้แล้วนะ นายจะตายที่นี่ นายเป็นแค่คนโง่เขลาเท่านั้นแหละ บางทีฉันหมายถึงว่าบางทีนายอาจจะยังมีโอกาสให้ลูกหลานของนายร่วมยินดีกับความสำเร็จของนาย มันเป็นสมมติฐานที่น่าสนใจใช่ไหมล่ะ แต่น่าเสียดายที่นายไม่มีผู้สืบทอด ดังนั้น นายจะไม่มีวันได้เป็นแบบนั้นนะสิ รู้ไว้อย่าประมาทมนุษย์ หืมฉันเป็นคนที่หยาบคายจริงๆ เออ <coughs> ราชินีฟอบา ว่าไงล่ะ นายพร้อมที่จะขอความเมตตาจากฉันหรือยัง ตั้งแต่เริ่มต้นฝ่าบาททำผิดพลาดสองครั้ง ฮะ อย่างแรกฝ่าบาทไม่ควรอยู่ตามลำพังกับนักล่ามังกรที่แข็งแกร่งที่สุดที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี และสองฝ่าบาทไม่ได้ ลิ้มรสคำสาปเลือดมังกรของฉันซะ ทำไม ทำไมมันร้อนแบบนี้ ทำไมร่างกายมัน เกิดเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฟาบาทเร็วๆนี้ ฟาบาทจะมีชีวิตอยู่ในความเจ็บปวดจากจิตวิญญาณของฟาบาทไปตลอดชีวิต อะ เกิดเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ในสถานการณ์นี้เธอถูกปลุกเร้าเหรอ เอออืมเออ เออ หนึ่งชั่วโมงต่อมา ฉัน นี่นาย นายทำอะไรกับฉัน คำสาปเลือด คำสาปต้องห้ามที่สามารถใช้ครั้งเดียวในชีวิต ถ้าฝ่าบาทได้ลิ้มลองเลือดของผมจากจิตวิญญาณระหว่างเราจะเชื่อมโยงกัน เมื่อผมตายคำสาปเลือดจะทำให้ฝ่าบาททนทุกข์ทรมานอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไร้สาระนะ ถ้าที่เป็นคำสาปที่มีผลหลังจากตายและสิ่งที่เกิดขึ้นคือ นี่มันเป็นแค่อุบัติเหตุนะผมคิดว่าเป็นผลมาจากความเจ็บจากการตายของผม ผมไม่ได้คาดหวังว่าผลข้างเคียงของคำสาปจะทำให้ฝ่าบาท หุบปาก หุบปากไปเลย แต่เท่าที่รู้มาความมั่นคงของฝ่าบาทมีกฎว่า ต้องมีคู่สมรสเพียงคนเดียวใช่ไหม หลังจากที่ผมตายราชินีมังกรเงินผู้ยิ่งใหญ่ไม่สามารถหาคู่ครองใหม่ได้ ไม่มีแม้กระทั่งผู้สืบทอดไม่สามารถแม้แต่จะอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้เผ่ามังกรฟัง คำสาปเลือดเกินความคาดหมายไปมาก นี่นาย พระองค์จะตรัสว่าอย่างไงฝ่าบาทราชินีไม่สิมังกรเงินจะตรัสว่าข้าจะไม่มีผู้สืบทอดและตอนนี้ฝ่าบาทก็ไม่มีผู้สืบทอดเช่นกันโอ้เผ่ามังกร ไอ้สารเลว ฝ่าบาทไม่จำเป็นต้องฆ่าหรอกผมจะตายลงในไม่ช้า ใช้ชีวิตด้วยความเกลียดชังเพื่อผม และเจ็บปวดไปตลอดชีวิตนี่คือคำสาปของผมต่อฝ่าบาทในฐานะมนุษย์ เจ้าเป็นแค่มนุษย์เจ้ากำลังใช้วิธีที่น่ารังเกียจแก้แค้นฉันเหรอ อยากจะตายอย่างนั้นเหรอ คงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ลีออน คอสโมสเคยเป็นนักรบผู้สังหารมังกรในตำนาน เมื่อเขาอายุได้ห้าขวบเขาฆ่าสุนัขดุร้ายของเพื่อนบ้านด้วยมือเปล่า และถูกพบเห็นด้วยปรมาจารย์นักฆ่ามังกรชั้นแนวหน้า และได้ยอมรับว่าให้เป็นลูกศิษย์ของเขา เมื่อเขาอายุสิบขวบเขาเข้าเรียนที่สถาบันสังหารมังกรของจักรพรรดิ เพื่อศึกษาต่อสี่ปีต่อมาเขาสำเร็จการศึกษาด้วยอายุนี่น้อยที่สุดและได้รับการประเมินสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่ออายุสิบห้าก็ได้ก้าวเข้าสู่สนามรบสังหารมังกร สังหารมังกรชั่วร้ายจำนวนนับไม่ถ้วนที่ดินแดนคืนและทำภารกิจทางฐานมามากมายให้กับจักรวรรดิ ลีออนเป็นที่รู้จักในฐานะนักรบผู้พิชิตมังกรที่แข็งแกร่งที่สุด และเป็นความหวังเดียวที่จะนำจักรวรรดิไปสู่ชัยชนะ ในการยุติสงครามในครั้งนี้ จนกลายเป็นนักโทษแห่งเผ่ามังกร สองปีผ่านไปนับตั้งแต่ลีออนถูกจับ เออเฮ้ย เออ ฉฉัน อยู่ไหนเนี่ย ตื่นแล้วเหรอคะ ใครกันน่ารักโคตร และฉันก็เข้าใจ ทุกอย่าง ถ้าเป็นเพราะฉันได้ทำคุณประโยชน์มากมายกับมวลมนุษยชาติจึงสามารถเข้าถึงสวรรค์ได้และเธอ แต่คือนางฟ้าในตำนาน นางฟ้าเหรอ สวัสดีนางฟ้าตัวน้อยเธอชื่ออะไรเหรอ มูน มูนนี่มันชื่อพระเจ้าชัดๆ <laughs> แต่ทำไมสีผมของนางฟ้าองค์นี้มันแปลกๆล่ะผมสีดำและสีขาวเนี่ยนะ แม่บอกว่าชื่อของหนูมันหมายถึงดวงจันทร์ นางฟ้าก็มีแม่ด้วยเหรอ ฉันชื่อลีออนคอสโมส หนูรู้ลีออนแปลว่าสิงโต ใครเป็นคนบอกเธอเหรอ แม่เป็นคนบอก ไม่จริงนะแม่ของเธอคือ โรสไว เอ่อ อะไรนะ แม่แม่แม่ของเธอคือคือรถรถรถไวแล้วแล้วแล้วฉัน ก็เป็นพ่อของหนูไงคะ พ่อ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 เหรอเป็นไปไม่ได้นี่นี่คือเอ่อของฉันลูกสาวของรถไวอย่างนั้นเหรอ แม่คะ แม่คะพ่อตื่นแล้วล่ะค่ะ แม่รู้แล้วจ้ะ ในที่สุดนายก็ตื่นสักทีนะลีออน แม่ดีใจที่พ่อตื่นแล้วใช่ไหมคะเพราะแม่มาเยี่ยมคุณพ่อทุกวันเลย อืมใช่แล้วละจ้ะ มีแค่ผีเท่านั้นแหละที่จะเชื่อนะ มูน ออกไปเล่นข้างนอกก่อนนะ แม่มีเรื่องจะคุยกับคุณพ่อนะ ได้ค่ะ คุณแม่ มูน ลูกสาวของฉันจริงๆเหรอ อะไรอีกล่ะ ถ้าเป็นลืมเธอคือลูกสาวทางชีวภาพของเรายังไงล่ะ เธอควรจะเกลียดฉันสิ ทำไมถึงให้กำเนิดลูก ทำไมถึงไม่ช่วยฉัน ก็นายหลับไปตั้งสองปีนายคิดว่าฉันจะปล่อยให้นาย ไปน่ะเหรอ หลังจากที่นายทำกับฉันแบบนั้นน่ะนะ เธอคิดว่าจะทำอย่างนั้นเหรอ มนุษย์และมังกรไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ ถ้าเป็นเวลาปกติฉันไม่คิดจะแตะต้องเธออยู่แล้ว เฮ้ หรือว่าอีกในหนึ่งการที่นายสัมผัสฉัน ก็เป็นการทรมานในอีกทางหนึ่งไง ใช่สิ เออเอ้ย นี่เธอจะทำอะไร ฉันต้องการสลักลวดลายมังกรของฉันลงบนตัวนาย อยู่เดี๋ยวนี้นะรอสไว มันจะกลายเป็นความอับอายของนาย ซึ่งหมายความว่าต่อจากนี้ไปเธอจะเป็นนักโทษของฉัน และจะไม่มีวันทิ้งฉันไปได้ด้วย เมื่อเพื่อนมนุษย์ของนายเห็นรอยสักลายบนตัวมังกรของนาย พวกเขาจะคิดยังไง ว่านายเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ในการล่ามังกร หรือเป็นผู้ทรยศที่แปรพักแพ้กับเผ่ามังกรดีล่ะ ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ ยังไม่เข้าใจอีกเหรอลีออน แนวคิดเรื่องการแก้แค้นของเผ่ามังกรเป็นปัญหาที่ยากสำหรับนักวิทยาศาสตร์มังกรในมนุษย์มาโดยตลอด การแก้แค้นของพวกเขาเป็นการประพฤติที่ไร้มนุษยธรรมที่ผสมผสาน และความหวาดระแวงสุดโต่งและเกินความเข้าใจของมนุษย์ ฉันก็ต้องการให้นายอยู่กับความอับอายนี้ไปตลอดชีวิตยังไงล่ะ ความรู้สึกนี่มัน สำหรับราชินีมังกรเงินรอดไวเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ทำให้ลีออนนักล่ามังกรที่ใหญ่ที่สุดในมนุษยชาติ กลายเป็นทาสของตระกูลมังกร และคู่หูที่ใกล้ชิดที่สุดของราชินีมังกรเงิน ดังนั้นนะเรามาเริ่มกันดีกว่านะ แม้ว่ามันจะเหลือเชื่อมากจากมุมมองของมนุษย์ทีนี้คือการแก้แค้นของเธอตอนนักล่ามังกรในฐานะมังกร ปราสาทมังกรเงิน ดูเหมือนว่าวันนี้ ราชินีจะอารมณ์ดีนะ เธอไม่รู้เลยสิ ว่าสามีของราชินีตื่นขึ้นมาหลังจากหลับไปสองปีแล้ว ยายมังกรตัวเมียนั่น ประกาศต่อหน้าสาธารณชนว่าฉันเป็นสามีของเธอจริงๆเหรอ เธอไม่รู้หรอกว่ามังกรตัวเมียน่ากลัวแค่ไหน ลีออน นักล่ามังกร อ้ายเร็วสิลีออนฉันแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วนะ เธอสะกิดฉันตั้งวันตั้งคืนฉันแทบจะไม่ไหวอยู่แล้ว ฉันลีออนจะไม่มีวันอยู่ที่นี่ และกลายเป็นของเล่นของเธอ มีมังกรสี่ตัวเฝ้าประตูด้านข้าง และเป็นไปไม่ได้เลยที่จะออกไปจากที่นี่โดยไม่มีใครเห็น แต่ทำไมวันนี้ปราสาทเงินมันถึงมียามน้อยมาก มันแตกต่างจากตอนที่ฉันมาที่นี่เมื่อสองปีที่แล้วอย่างสิ้นเชิง เอ๊ะ ทำไมถึงมีหลุมอยู่ตรงนี้ล่ะ หรือว่านี่จะเป็นกับดัก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้ฉันคิดไม่ออกแล้ว ฉันต้องออกไปจากที่นี่ก่อนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่ามันจะเป็นกับดัก ฉันก็จะพยายามหาทางออกไป ลาก่อนมังกรสาวใจร้าย ส่วนมังกรตัวน้อยที่ชื่อมูน ไม่ว่าเธอจะน่ารักมาก แต่เธอก็เป็นลูกของฉันได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น แม่แม่แม่ดูสิ พ่อกำลังขุดหลุมสุนัขเจ๋งสุดๆ แม่เห็นแล้วนะจ๊ะ มันเจ๋งมากจริงๆ เมื่อไหร่แม่จะไปลากตัวพ่อกลับมาแล้วคะ นี่มูน ลูกใช้คำว่าลากตัวกลับมากับพ่อของลูกไม่ได้นะจ๊ะ แล้วหนูควรใช้คำว่าอะไรล่ะคะ จับมันกลับมา หลังจากนั้นไม่นาน วิ่งมาไกลขนาดนี้ยายมังกรตัวเมียไม่น่าจะตามมาทัน เอ๊ะ รอดไว้ นายเนี่ยวิ่งไวดีนะลีออน เอ้ยตายเถอะ นายคงสนุกที่ได้เล่นกับฉันแบบนี้ใช่ไหมะ ว่าไงล่ะลีออน <laughs> ฉันชอบใจจริงๆ นายไม่คิดว่าทุกอย่างมันราบรื่นเกินไปหน่อยเลย ทั้งจำนวนยามและหลุมสลับหลบหนีเนี่ย แม้ว่าฉันร่วมเป็นกับดัก แต่ฉันก็ไม่มีทางเลือก เมื่อกี้ว่าเธอจะตามมาเร็วขนาดนี้นี่นะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้านายกลับไปที่เขตมนุษย์ตอนนี้ นายมีรอยสักของฉันอยู่บนหน้าอก นายคิดว่าใครจะยังจดจำนายในฐานะนักล่ามังกรได้อีกหรือไง จะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งในฐานะคนธรรมดาที่ก็ยอมถูกเธอทรมาน นี่นาย ไม่รู้จักขอบคุณความมีน้ำใจของฉันเอาซะเลย โอ้ย ปล่อยฉันนะ จะไปจะไปที่ไหนอย่ามังกรตัวเมีย ถ้านายอยากกลับไปนะ ฉันจะช่วยนายเอง สามชั่วโมงต่อมาใกล้เมืองชายแดนเอ็มไพร อ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เจ็บจังอะ ที่นี่คือเมืองมนุษย์งั้นเหรอ ใช่แล้ว นี่คืออาณาจักรมนุษย์ นายเห็นเมืองมนุษย์ที่ไม่ได้เห็นมานาน นายรู้สึกว่านายจะกลับไปได้เหรอ ลีออน นายกลับไปไม่ได้หรอกนะ ถึงแม้มันจะอยู่แค่เอื้อมก็ตาม เอ่อ อะไรเนี่ย อ๋อ ฉันลืมบอกนายไป ว่าเมื่อหนึ่งในสองคนที่มีเครื่องหมายมังกรต้องการมีเพศสัมพันธ์กับอีกคน เครื่องหมายมังกรจะตอบสนอง ตอนนี้นะ นายจะรู้สึกร้อนไปทั้งตัวและทนไม่ไหวกับแรงกระตุ้นยังไงเล่า เธอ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 ต้องการที่จะ นายรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงพานายมาที่นี่ ฉันต้องการให้นายเข้าใจว่าความอัปยศตนหน้าบ้านเกิดของนายเนี่ยมันคืออะไร เธอคิดว่าฉันจะสูญเสียศรัทธาเพราะเรื่องนี้อย่างนั้นเหรอ ฉันจะรออย่างอดทนจนกว่าโอกาสนั้นจะมาถึง เมื่อถึงเวลา จะตอบแทนเธอไปสองเท่า สำหรับความอัปยศอดสูทั้งหมดที่เธอทำกับฉัน อ๋อ ได้สิ ฉันจะรอนายจนตายเลยแหละ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย จะเอายังไง ร้อนรุ่มไปหมดตั้งตัวแล้วเนี่ย ใกล้กับเมือง เอ็มไพร์บราวน์ และแล้วเพลงรักก็ได้บรรเลงไป จนจบ เฮ้ย สบายตัวจัง <laughs> เอาละฉันพอใจกับนายมากเลย ผลงานของนายในวันนี้เนี่ย ฉันชอบมาก แล้วฉันจะพานายมาที่นี่ทุกๆเดือน เพื่อให้นายได้มาเยี่ยมบ้านเกิดของนายดีไหม บ้าเอ้ย เห็นว่าเธอเป็นมังกรตัวเมียที่เอาแต่มุดหัวอยู่ในก้อนเมฆ คิดว่าเธอจะทำอะไรกับฉันได้งั้นเหรอ เย่ มีคนมองเห็นด้วยแหละ ไปเถอะ ลูกสาวของเรากำลังรออยู่ที่บ้าน เดี๋ยว ในฐานะนักล่ามังกรฉันไม่อยากถูกจับเป็นเหยื่อ ฉันจะเดินไปเอง จากที่นี่ไปยังปราสาทมังกรเงินใช้เวลาอย่างน้อยต้องสามชั่วโมงนะ ในการบินด้วยความเร็วของฉันและต้องใช้เวลาอย่างน้อยสิบวัน หรือครึ่งเดือนสำหรับมนุษย์ที่จะเดินนะ คือแค่สิบวันหรือครึ่งเดือนจะดูถูกความอดทนของมนุษย์ ก็ได้ ฉันอยากจะเห็นว่านายจะอดทนได้นานแค่ไหน หลังจากนั้นไม่นาน <coughs> เออ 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 เนยไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะ ลองขอร้องฉันสิ ไม่เหนื่อย ใครบอกว่าฉันเหนื่อยแล้ว อืม สิ่งเดียวที่แข็งที่สุดของนายคงเป็นปากสินะ ไม่ใช่ นี่เธอ <laughs> ของทัพนักล่ามังกร ดีเลย คนพวกนี้อาจจะช่วยฉันกำจัดไอ้มังกรตัวเมียนี่ได้ ไม่ได้การ ถ้าฉันร้องขอความช่วยเหลือ รถวายจะฆ่าพวกเขาโดยไม่ลังเล เอาละหยุดก่อน พวกนายสองคนหลงทางหรือเปล่า เปล่าหรอกเราแค่ออกมาเที่ยวเล่นกันนะ ฉันไม่สามารถทำให้ผู้บริสุทธิ์เดือดร้อนได้ ป่าแห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะในการออกมาเที่ยวเล่น มีสัตว์อันตรายและสัตว์ป่ามากมาย ให้ฉันพาพวกนายไปเที่ยวที่อื่นดีไหม ฉันชื่อวอลเกอร์ และฉันเป็นกองทัพพื้นที่ สี่สิบเจ็ด ของกองทัพนักล่ามังกรจักรวรรดินะ ขอบคุณสำหรับความเมตตาของนายพวกเราดูแลตัวเองได้ นี่อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ อืม ในหน้าตาคุ้นๆนะ ฉันเคยเจอนายที่ไหนมาก่อนไหมเนี่ย เย่แล้ว นายกูจะผิดแล้วเลย จะมีใบหน้าที่เป็นที่นิยมภรรยาของฉันก็มักจะจำผิดเหมือนกันใช่ไหม ฉันจะกลับกับเธอไปอย่างเชื่อฟังโปรดช่วยฉันกำจัดพวกเขาไปก่อน อืม <laughs> ถ้าอย่างงั้นฉันจะไม่รบกวนความรักของพวกนายแล้วล่ะ กอดพอหรือยัง โอ้ย ลีออนนายฉลาดมากที่ไม่ขอความช่วยเหลือจากพวกเขา แต่มีอยู่เรื่องหนึ่ง นายต้องเข้าใจฐานะของนายแม้เราจะมีลูกด้วยกันแล้ว แต่ก็ได้หมายความว่าฉันจะเป็นภรรยาของนาย ฉันก็ไม่เคยคิดจะเป็นสามีของเธอตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไปกันเถอะ ยังต้องเดินทางอีกยาวไกล เออโอ้ย นี่นายเป็นลมเหรอ โถ่เอ้ย ช่างเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอจริงๆ ครั้งนี้ฉันถือว่านายขอความเมตตาจากฉันก็แล้วกัน